ทำไมวันนี้เลิกงานเร็วจัง
อ๋อใช่
อะเดี๋ยวก่อน หืม มะลิ ต้นสนหิมะ ส้มโอมือ แล้วก็ยังมีจันหอมด้วย หมอสิงห์รสนิยมดีนี่ คุณไม่มีน้ำหอมกลิ่นแบบนี้สักหน่อยอะ หืม
วันนี้
คุณไม่ต้องพูดหรอก ฉันรู้แล้ว
โอเค
เป็นอะไรไป อารมณ์ไม่ดีเหรอ
เปล่านี่
ที่จริงฉันอยากถามคุณมาตลอด ตั้งแต่เรื่องการผ่าตัดภรรยาหลี่ฉางเจียง อารมณ์ของคุณก็หดหู่มาตลอดเลย เป็นเพราะฉันใช่ไหม
คิดมากนะการผ่าตัดไม่มีอะไร ผมอาจจะเหนื่อยนิดหน่อย
งั้นต้องไปพักผ่อนสักพักสินะ จะดีขึ้นไหม
อืม ดีขึ้นสิ
<laughs> เอาแบบนี้แล้วกัน พวกเราออกไปเที่ยวกันเถอะ หลังจากที่เราอยู่ด้วยกันก็ไม่เคยไปเที่ยวเต็มที่เลย จะได้พักผ่อนดีไหม
คุณเก่งแต่เที่ยวเล่นน่ะไม่เรียนแล้วเหรอต้องอ่านอีกตั้งเยอะ
โอ้ยเรียนสิ ต้องเรียนอยู่แล้ว คุณเคยได้ยินประโยคนี้หรือเปล่า เรียนอย่างเดียวไม่เล่น เด็กก็โง่ได้เหมือนกันนะ <laughs> ฉันอยากเที่ยว
คุณอยากไปไหน
อืม ฉันอยากไปดูทะเลที่ซานย่า
ได้สิ
หือทำไมเขาโทรหาพี่ล่ะ
ฮัลโหล
เราสิงเกิดอุบัติเหตุอะ
ว่าไงนะ
ผมก็ยังไม่รู้รายละเอียด ตอนนี้เขาอยู่ในห้องฉุกเฉิน เหมือนจะไปชนท้ายคันอื่นอะตอนนี้ผมไปก่อนนะ
อยู่โรงพยาบาลไหน
พี่ รอฉันด้วย
เสี่ยวเฟย มือถือผมพังนะ
คุณบาดเจ็บหรือเปล่า ฮะ
ไม่เป็นไรก็แค่รถไปชนรั้วกั้นมือกระแทกนิดหน่อย
มือบาดเจ็บเหรอ
แค่เคล็ดนิดหน่อยเองนะไม่เป็นไรหรอก
ฉันตกใจแทบแย่ ไปจี้ท้ายรถได้ยังไง คุณเห็นคนนั้นชัดไหม แจ้งตำรวจหรือยัง ฮะ
เออ แค่แวบเดียวก็หายไปเลยผมไม่ทันเห็น ไม่เป็นไรจริงๆ แต่ว่าที่จะไปเที่ยว
เวลานี้ยังจะสนใจเรื่องเที่ยวอีก คุณไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
คุณเก็บกระเป๋าอีกแล้วเหรอ
อืม มือคุณไม่ได้เป็นอะไร สองวันนี้เราไปกันเถอะ
เสี่ยวเฟย ผมอาจไปดูทะเลที่ซันย่าด้วยไม่ได้ อีกสองวันทางโรงพยาบาลให้ผมไปร่วมแลกเปลี่ยนที่ออสเตรเลีย
กระทันหันจัง ไปนานแค่ไหน
สองเดือน
สองเดือนเหรอ แผนกคุณไม่มีคนอื่นหรือไง ฉันไม่อยากแยกจากคุณนานขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ เดิมทีการแลกเปลี่ยนนี้วางตัวให้ซ่งหนิงหวีไป แต่ภรรยาเขาคลอดก่อนกำหนดเลยไปไม่ได้ผอ.เลยให้ผมไปแทน เขาบอกว่าผมเพิ่งกลับแผนกอยากให้ผมทำออกมาให้ดี ผมก็จนปัญญา
ก็ได้ ดูเหมือนว่าสวรรค์จะให้ฉันตั้งใจทบทวนบทเรียน แต่ออสเตรเลียมันไกลเกินไปจริงๆนะ นั่นอยู่ซีกโลกใต้ไม่ใช่เหรอ ละติจูดที่เท่าไหร่ อากาศเป็นยังไงบ้าง ภูมิอากาศแบบมรสุมใช่ไหม ฉันดูหน่อยสิ อ้ากลัวว่าจะหนาวเกินไป คุณจะไม่ชินนะสิ เฮ้ย
ที่ฉันแกล้งไปออสเตรเลียนายห้ามบอกคนอื่นนะ โดยเฉพาะคอฟฟี่
อืม รู้แล้ว คิดได้หรือยังว่าจะไปไหน
ยังเลย
เหล่าสิง ไม่เป็นไรแน่นะ ถ้านายไม่ได้ปิดบังฉัน ฉันจะไม่ช่วยเก็บความลับ
ถ้าอยากให้ฉันอยู่แผนกศัลยกรรมทรวงอกทางที่ดีก็หุบปากของนายซะ
ตีให้ตายฉันก็ไม่พูด
อืม เอ้า เรื่องไงผมกลับบ้านน่ะแถมยังลงมารับอีกอะ
<laughs> ฉันไม่ได้มารับ คุณ
Hey Faye, how are you?
เอ้ยเฮ้ย <laughs> อืม
เออเออ
อืม
อ่า Nice to meet you
คนนี้คือ
<laughs> คนนี้คือแฟรงค์ชื่อภาษาจีนคือฝูเอ๋อคัง เป็นครูสอนภาษาอังกฤษค่ะ
เฮ้ยไง brother
เออผมไม่ต้องทำแบบนี้ไม่ต้องครับไปเรียนกันเถอะ
โอ้โอ้
ตามฉันมาค่ะ
โอเค
เอ้าแล้วผมอะเออไม่สนใจผมแล้วเหรอ
ไปซื้อเอ่อ
จำนวนหนึ่ง
ขวาน
ขวานจำนวนหนึ่ง ถูกต้องกี่อัน
จำนวนหนึ่ง
ปกติถ้าพวกเราอยากชมคนคนหนึ่งว่าสวยมาก
อืม
คำแรกที่นึกถึงก็คือ beautiful ใช่ไหม
อืมอืม
แต่ว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยยังมีวิธีการแสดงออกอีกมากมาย อย่างเช่น you are very easy on the eye คุณสวยมากจริงๆ
อือฮึ
เออแล้วก็ you takes my base away เออเออสวยจนเกือบลืมหายใจ <laughs> เออระวังการออกเสียงนะ
อืม
You take my base away
You take my breath away.
อืม ยอดเยี่ยม
อืม
มีอีกประโยคหนึ่ง
อืม
You are drop dead gorgeous
You are drop dead gorgeous.
โอ้เก่งมาก
อ่า You are drop dead gorgeous. อะแล้วถ้าสมมุติว่าฉันอยากชมผู้ชายคนหนึ่งที่ร่างกายกำยำมีกล้ามเป็นมัดๆอย่างคุณจะต้องพูดยังไงเหรอ
พอได้ คุณพูดว่า he is a hug
He is a hug.
อืม ก็คือผู้ชายที่กำยำ
อืม
อืม
นี่ครับดื่มให้ชุ่มคอหน่อย
โอ้ thank you very much slider อืม
เออเออตายแล้วตายแล้วห้องน้ำอยู่ทางนั้นทางนั้นซ้ายมือห้องแรกเลย
โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โอ้
เออใช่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 ประตูเปิดอยู่นะ
นี่คุณให้เขาดื่มอะไรถึงเป็นแบบนั้นน่ะ
ชาสมุนไพรปันซาเพื่อนร่วมงานผมเอามาฝากจากกวางตงแก้ร้อนใน
โอ้โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ ผมขอโทษจริงๆเป็นชาสมุนไพรของจีนน่ะ
โอ้
มันอาจจะขมนิดหน่อย คุณอาจจะไม่ชินกับมันในทันที
โอโอเค เออนี่ก็ใกล้ได้เวลาแล้วคาดวันนี้พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ฉันไปส่งนะคะ
อ๋ออ๋อ
กลับดีๆครับคราวหน้ามาใหม่
โอ้โอ้บ่เป็นหยังดอก
อืม ทางนี้ค่ะ
อืม
ฮ่าหมอสิงของเราหึงได้น่ารักจริงๆเลย
เปล่าสักหน่อย ผมออกจากใจกว้าง เขาดูกำยำจริงเหรอ
ไม่ใช่เขาคุณต่างหาก ทำอะไรน่ะ
ผมเป็นติวเตอร์ของคุณนี่ ผมจะทำแผนทบทวนการสอบให้คุณสองเดือน ประหยัดเงินได้เยอะเลย
อืมพอคิดว่าคุณต้องไปสองเดือนฉันก็ทำใจไม่ได้จริงๆอะ อยากจูบคุณสักครั้งแต่ว่าก็โกรธที่คุณเทฉันอีกแล้ว ติดไว้ก่อนแล้วกันนะรอกลับมาค่อยจูบ
งั้น ผมจูบคุณเองนะ
You are the one，想你融进我呼吸，想着你，也许能鼓足勇气，轻声说想你。
ตั้งใจอ่านหนังสือเดี๋ยวผมกลับมา
You are the one，想你喜欢我姓名，想抱你，感受我心跳迎合着你频率，想着你，我的心，我确定。
อืม เส้นทางสายนี้ ยากดั่งขึ้นสวรรค์ อืม ยากดั่งขึ้นสวรรค์
พอแล้วไม่ต้องขึ้นสวรรค์แล้ว ดื่มอันนี้หน่อยมา
พรุ่งนี้คุณจะไปแล้วไม่ใช่เหรอ เก็บกระเป๋าเรียบร้อยหรือยัง
ผงธัญพืชในตู้เย็นหมดแล้ว อันนี้ซื้อมาใหม่ ในนี้มีวอลนัทถั่วดำควีนัวเมล็ดเจียพุทราแดง กลอยจีน ตักสองช้อนผสมน้ำร้อนชงดื่มทุกวันได้ อันนี้นะบำรุงสมองช่วยเพิ่มความจำ แล้วก็อย่านอนดึกล่ะ นี่ใช่จะบำรุงได้สองวันฮะ
อืม
นี่น้ำตาลศูนย์แคลดื่มมากเกินไปก็ไม่ดีเราเติมน้ำผึ้งให้นิดหน่อย อย่าเอาแต่กินอาหารข้างนอก ถ้าคุณหิวในตู้เย็นผมเตรียมเกี๊ยวไว้ให้ เอามาอุ่นก็กินได้แล้วยังมีอีก ฉันวางดอกไม้ที่ระเบียงผมเสริมฐานแล้ว ใกล้ถึงหน้าพายุ ที่ที่ไม่ค่อยแข็งแรงไม่ปลอดภัยคุณก็อย่าไปล่ะ
อืม
ออสเตรเลียเนี่ยเวลาห่างกันแค่สองชั่วโมง ถ้าในบทเรียนมีตรงไหนไม่เข้าใจ โทรหาผมได้ตลอด
โถเอ้ย ทำไมจู่ๆคุณถึงขี้บ่นแบบนี้ บ้านคุณใหญ่ขนาดนี้ ฉันอยู่คนเดียวเหงาแย่เลย น่าเบื่อชะมัดนะ อ๋อจริงสิ ได้ยินว่าออสเตรเลียมักจะเกิดไฟป่า แล้วก็มีพายุทรายอะไรพวกนั้น ที่นั่นมีสัตว์เต็มไปหมดเลย คุณระวังอย่าถูกกินนะ
เฮ้ย คุณไปฟังมาจากไหน
หนังสือเรียนภูมิศาสตร์เขียนไว้
อ๋อ เรื่องที่ไม่ออกสอบคุณนี่จำได้ดีมากเลยใช่ไหม
สิ่งจือจือ
ผมรับโทรศัพท์แป๊บนะเอ้ย
เออฉันไม่อยากให้คุณไปเลย
เด็กดี เดี๋ยวผมก็กลับมาแล้ว
นี่
ฮะ
หลิวเหยียนเจอเพื่อนของคุณน่ะเขายังไม่หายดีเลยนะ คุณไปแบบนี้ไม่เป็นห่วงเพื่อนเลยเหรอ
เฮ้ย มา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  คุณวางใจเถอะนะ เมื่อวานผมไปเยี่ยมมาแล้ว เจ้าหมอเนี่ยแข็งแรงเหมือนวัว ฟื้นตัวเร็วมากเลย เออไม่เป็นไรหรอก
อืมงั้นฉันขอไปส่งคุณ เราจะได้แยกจากกันช้าหน่อย
ไม่ไม่ต้องหรอก คุณไม่ชอบแยกจากกันไม่ใช่เหรอ ผมไม่อยากให้คุณเสียใจอะ
อ๋อ ก็นี่แหละเสียใจแล้ว งั้นฉันช่วยถือกระเป๋าให้คุณก็ได้
มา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 ไม่ต้อง ไม่ต้องหรอก นี่คุณยกไม่ไหวหรอก ตกลงกันแล้วนี่นา ว่าให้อี้เจ๋อเฉิงไปส่งผม เจ้าหมอเนี่ยจะมาเมื่อไหร่เนี่ย เออ เออเออ มาแล้ว รอผมนะ เดี๋ยวผมมา พี่ใหญ่ มาสักทีนะ ถ้านายยังไม่มาเนี่ยฉินเฟยไปส่งฉันที่สนามบินแน่เลย ไปช่วยพูดหน่อย
เอ้าฉินเฟยก็อยู่ด้วยเหรอ ผมมารับเหล่าสิงอะเออคือว่าอาจารย์บอกว่าจะไปด้วยกันเน่ะรถผมเต็มคงจะนั่งไม่พอไม่งั้นเออ
อ่าก็ได้พวกคุณไปเถอะ
ได้เลย เร็วหน่อยนะ จะไปรอหน้าประตู
อืม เอาล่ะ เดี๋ยวผมก็กลับมาแล้ว
ฉันจะรอคุณนะ
<laughs> ได้ ดูแลตัวเองดีๆนะ
อืม
เอาล่ะ ฮะ
อืมฉันจะไปส่งคุณไง
<laughs> ได้ ฮะ ซีซี
ช่วงนี้พี่ยุ่งอะไรนักหนา พี่ไม่ส่งข้อความหาหนูนานแล้วนะ ไม่สนใจหนูแล้วใช่ไหม
เฮ้ยช่วงนี้พี่ยุ่งนิดหน่อยอ่ะเธอเป็นไงบ้างฟื้นตัวได้ดีไหม
หนูฟื้นตัวได้ดีมาก ขาไม่ค่อยเจ็บแล้ว จริงสิพี่ชาย คุณลุงคุณป้าเปลี่ยนบ้านที่พวกเราอยู่เป็นโฮมสเตย์แล้ว หนูจะส่งรูปให้พี่ดูนะ
ได้สิ
พี่ชายดูสิสวยไหม
สวยมากเลย
ใช่แล้ว รู้สึกว่าทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่แล้ว
เริ่มต้นใหม่
คุณลุงคุณป้า พี่ชายมาแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอ
อ๋อ คุณลุงคุณป้า
ไอ้ยาหมอสิงห์โอ้โหผมเองผมเอง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เหนื่อยแย่เลยสินั้นเนี่ยฮะ
อ๋ออ๋อครับ
มามา
<laughs>
ขอบคุณครับ
มาผมเองผมเอง
คุณหมอสิงห์ฉันอยากให้คุณมาที่บ้านตั้งนานแล้ว ฉันดีใจจังเลยค่ะ <laughs> คุณเป็นผู้มีพระคุณของซีซีเลยนะคะ
ครับ เออคุณป้าพูดเกินไปแล้วนะครับเนี่ย
<laughs> ขอบคุณจริงๆนะคะ
เออนี่เชิญแขกมานั่งดีกว่านะ
<laughs> อ๋อมาค่ะมาค่ะนั่งเลยนั่งหัวโต๊ะเลยนะคะเชิญค่ะเชิญ
เออเออครับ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  ไม่เป็นไรครับผมนั่งตรงนี้ก็ได้ครับ
โอ้เชิญเลยเชิญเลย
เชิญคุณลุงคุณป้าเลยครับเชิญเลยครับ
<laughs> นั่งเป็นเพื่อนพี่เขานะลูกมานั่ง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 
ลูกพี่ลูกน้องเธอล่ะ
เขาเรียนมหาวิทยาลัยปกติไม่อยู่บ้านหรอกค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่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 หมอสิงห์
ครับ
คือว่าผักพวกนี้เราปลูกเองทั้งนั้นเลยจ้ะ <laughs> แล้วก็ไก่พวกนี้เป็นไก่บ้านที่เราเลี้ยงเองไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่าคุณลองชิมดูนะว่าอร่อยไหม
อ๋อ ขอผมลองชิมนะครับ
<laughs>
อืม อืมอร่อยครับ
โอ้อร่อยก็กินเยอะๆนะปกติคนอยู่ในเมืองไม่ได้กินของพวกนี้
อืมนั่นสิครับ
พี่ฉินเฟยล่ะคะ ทำไมไม่มากับพี่ด้วย
อ๋อเขายุ่งนะ
โกหกก็ออกจากวงการแล้วจะยุ่งอะไรอีก ดูเห็นเขาโพสต์ว่าอยู่ที่บ้านนี่นา
เอ่อ ซีซี ครั้งนี้พี่ออกมาเองคนเดียว เธออย่าบอกพี่ฉินเฟยโอเคไหม
ว่าพี่ทะเลาะกันเหรอ หรือว่าพี่หนีออกจากบ้าน หรือว่าเขาไล่พี่ออกจากบ้าน
เด็กน้อย สองเดือน
ฮะ
กำหนดเวลาสองเดือน ฉันอยากลองดู ว่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ ให้ตัวเองได้ไหม แล้วก็จะเซอร์ไพรส์พี่ฉินเฟยได้ไหม ฮัลโหล
ทำไมคุณรับสายช้าจัง ยุ่งมากเลยเหรอ
เฮ้ยใช่แล้ว เมื่อกี้หลับไปแป๊บหนึ่ง บินนานเกินไปเลยเหนื่อยนิดหน่อยอะ
ทางนั้นอากาศเป็นไงบ้าง เอาเสื้อผ้าไปพอไหม
เออก็ดีนะ ดูคุณดูที่ผมใส่สิ
อืม ทำไมคุณดูเหม่อๆแบบนี้ล่ะ คุณไม่สบายเหรอ
เปล่านี่ผมสบายดี วางใจเธอฮะ
<laughs> ถ้างั้นคุณคงคิดถึงฉันใช่ไหม
ใช่ พอคิดว่าต้องแยกจากคุณสองเดือนก็คิดถึงคุณแล้ว
เอ๊ะ งั้นฉันไปเยี่ยมคุณดีไหม
ไม่ต้องหรอก คุณตั้งใจเรียนเธอ เรียนเป็นไงบ้างตามทันไหม
อ๋อ อย่าพูดถึงเรื่องเรียนเลย พูดแล้วปวดหัวชะมัด คุณอยู่ทางนั้นต้องพักผ่อนให้ดีๆนะ ดื่มน้ำเยอะๆ ต้องกินข้าวให้ดี ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆ แล้วก็สัตว์ป่าที่เจอระหว่างทาง ห้ามแตะต้องมันเด็ดขาดนะ เจอเฉิงบอกว่าหลังจากที่คุณไปเขาก็ยุ่งมากเลย แล้วเขายังพูดไม่รู้เรื่องอีก ให้ฉันมาถามคุณ
ใช่ผมยุ่งมากเลยอะ เสี่ยวเฟยเดี๋ยวผมต้องไปประชุมอีกอะแล้วผมจะโทรกลับหาคุณนะ
ก็ได้ก็ได้ รีบไปเถอะ
บ๊ายบาย
ฉินเฟยผมขอคัดค้านผมยังไม่บรรลุนิติภาวะใช้แรงงานเด็กมันผิดกฎหมายนะ
เรื่องมากนักก็ไปหาแม่สิไปไปเลย อืม อร่อยอ่ะ
ก็พี่ซื้อมาแล้วนี่
ส่งไปให้พ่อแม่สองลัง แล้วก็ส่งไปให้คอฟฟี่ พี่จือจู เสียวเสี่ยวเหลินซือฉีคนละสองลัง ที่โรงพยาบาล ให้ซีซี ส่งไปยี่สิบลังเลยก็แล้วกัน นี่ ฉันส่งไปให้อาจารย์ แล้วก็เพื่อนของนายด้วยดีหรือเปล่าฮะ
ถูกหลอกแล้วยังจะช่วยเขาอีกนะ ฉินเฟยพี่ระวังหน่อยเถอะ
ถ้านายพูดดีๆไม่เป็น ถ้างั้นก็หุบปากไปเลย
พี่ยังมีอารมณ์มากินองุ่นอีก สิงจือจือกำลังหลอกพี่เขาต้องมีปัญหาแน่
มีปัญหาอะไร นายหาเรื่องใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้ผมมั่นใจเต็มร้อยเลยว่าเขาไม่อยู่ออสเตรเลียแน่นอน
ตอนนี้ฉันมั่นใจเต็มร้อยว่านายต้องออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลย
เออพี่ทำอะไรนะฉินเฟยผมผมไม่ได้บอกว่าจะไป ดึกดื่นป่านนี้พี่ทนเห็นเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเร่ร่อนบนถนนเหรอ
อืม นี่ อืม
ผมได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายนะ ฉินเฟยพี่มันคนขี้ขลาดพี่กลัวจะรู้ว่าเขาเป็นผู้ชายเฮงซวยใช่ไหมพี่พี่มองคนผิด พี่พี่ขายนะผมไม่ได้ซ้ำเติมพี่นะผมกำลังช่วยพี่ผมพิสูจน์ได้
อะ ฮะ ฮะ
องุ่นที่ซีซีส่งมาให้เรียกว่าองุ่นชายมัสแคทต้องการสภาพแวดล้อมการเติบโตที่ดีมากๆตอนที่พี่วิดีโอคอลกับสิงจือจือองุ่นที่เขากินคือองุ่นชายมัสแคทเหมือนกับที่ซีซีส่งมา แต่อากาศของออสเตรเลียปลูกองุ่นชายมัสแคทไม่ได้หรอก ดังนั้นสิงจือจือไม่ได้อยู่ออสเตรเลียเขาอยู่กับซีซี
นี่ก็คือหลักฐานของนายอย่างนั้นเหรอ ทำไมออสเตรเลียซื้อองุ่นกินไม่ได้เหรอ ต้องปลูกกินเท่านั้นหรือไงอะฮะ
ถ้างั้นทดสอบกันไหมล่ะ
เฮ้ย แย่แล้วเฮ้ย โถ่ โอ๊ยคุณพระเฮ้ย เอออืม เอ๊ะเสี่ยวเฉิงเหรอ หวัดดี
พี่สาวผมบอกว่าคุณอยู่ออสเตรเลีย
อ๋อ
ได้รับองุ่นที่คุณส่งมาแล้วรสชาติไม่เลวเลย
เออฉันไม่ได้ส่งไปแต่เป็นน้องสาวชื่อซีซีส่งไปให้พวกนายอ่ะเธอบอกว่าองุ่นปีนี้ผลผลิตเยอะเลยอยากให้พี่ฉินเฟยลองชิม
องุ่นนี่หน้าตาเหมือนของเพื่อนบ้านคุณเปียบเลยอ่ะผมนึกว่าคุณเป็นคนส่งมาซะอีก
ฮะฉันอยู่ออสเตรเลียจะส่งให้นายได้ยังไงกันเล่า
คุณอยู่ต่างประเทศตั้งหลายวันไม่ออกไปเที่ยวเลยเหรอได้ไปโรงอุปรากรซิดนีย์หรือยังส่งรูปให้ดูหน่อยสิครับ
งานที่โรงพยาบาลยุ่งมากไม่มีเวลาออกไปเลย
อ๋อน่าเสียดายนะครับคุณอยู่ออสเตรเลียทุกวัน
อย่าไปฟังที่เขาพูดเลยไวต่อต้านน่ะ
อืมผมเห็นแล้วเหมือนคุณเลย เออเสี่ยวเฟยทำการบ้านเสร็จหรือยัง
แน่นอนสิ ฉันกำลังทบทวนตามแผนของคุณอยู่นะ ฉันทบทวนเรื่องเรขาคณิตสามมิติ แล้วก็วันนี้ฉันผิดแค่สองข้อเอง ฉันรู้สึกว่าเรขาคณิตสามมิติง่ายกว่าฟังก์ชันอะไรพวกนั้นหน่อยอ่ะ อืม เพียงแค่มันพิสูจน์ว่าเป็นแนวตั้งหรือขนานกัน แล้วก็ไม่ต้องท่องสูตรด้วยนะ
พี่เร็วหน่อย
เสี่ยวเฟย ทำไมจอดำล่ะเป็นอะไรเหรอ
อ๋อ ไม่มีอะไรแค่ค้างนิดหน่อยอะ วันนี้ทางฉันฝนตกที่นั่นอากาศเป็นไงบ้างเหรอ
อ๋อซิดนีย์อากาศสดใสเนี่ย ดาวที่นี่สวยมาก สวยเหมือนตอนที่เราตั้งแคมป์เลย
ผม ผม ผมอยากดู ผมอยากดู ผมไม่เคยเห็นดาวที่ซิดนีย์เลย
เอ่อ ได้สิ รอเดี๋ยวนะ ฉันจะให้เธอดู ดูสิ สวยไหม
ไอ้ สวย
เสี่ยวเฟย ดวงจันทร์ลอยบนผิวทะเล ผู้คนต่างฉลองประโยคต่อไปคืออะไร
นี่หมอสิงห์ ถ้าหากว่าคุณจะทดสอบฉันแล้วก็ งั้นฉันวางสายแล้วนะ
ประโยคต่อไปก็คือ เสี่ยวเฟย ผมคิดถึงคุณ
<laughs> นี่กรอนบ้าอะไรของคุณน่ะ ทั้งผิดทั้งไม่คล้องจองเลย มีแค่เนื้อหาที่พอใช้ได้ เอาล่ะวันนี้ขอกันแค่นี้นะ
อืม
คุณต้องรีบพักผ่อนนะ ฉันจะได้ทบทวน แล้วพรุ่งนี้ค่อยติดต่อกันใหม่
อืม ได้สิ รีบนอนเธอฝันดีนะ